นี้ทางมาเขตจะต้องติดตามเรื่องของการที่ไป ทำงาน นะก็คือหารายได้ระหว่างเรียนตรงนั้นนะต้อง
ไงนะคะ
พอมันนั่นก็มาเลือดร้อยเนาะเปิดจะมาเอาบ้านบันได
เออใจเปิ้นจะเอาบ้านคืนตอนไหนยังบ่ฮู้
นั่น ตอนนี้ก็
เราต้องคิดไปก่อนเนาะวันนี้
คือตกลงกัน
แกอยู่คนเดียว เนี่ยค่ะพอเปิ่นเล็งเห็นในส่วนตรงเนี้ยเผื่อวันไหนที่ต้องไป
ผู้อำนวยการเขตเป็นบอกหอยแอร์โอ้ย
อืม
ไข่หูไข่นั่นตัวนี้ว่ะ
อืม
อยู่บ้านคนบ้านเฮ้ย มันอยู่บ้านเฮ้ยด้วยกันได้ก็ ตั้งเป็นที่นี่แหม
อืมต้องเป็น
แต่ว่าจะได้
อืม ผมตึงแปลกตีนี่น้อยเดียวก็ก็ขายแล้วไอ้นี่ พี่น้องใจเขาอ๋อนี่ วัดใหม่
ที่ว่า
ก็ไปก่อน
ไปก่อน
<laughs> นั่นได้ก็รถ
เพราะมัน
นั่นได้ก็รถโอ้กู้ภัยสะดวกนะ
อากาศดี
ความดันต่ำนั่นนะคะ
ความดันต่ำน้ำตาลต่ำ ไป กูจับอยู่เนาะ ว่าทีเนาะ อยู่ไปไหนไปไผก็ไปกะ
เดี๋ยวถ้ามาอยู่ด้วยกันที่ได้เนี่ยเดี๋ยวพอหาของประมาณอะไรที่ห้องโต๊ะห้องแต้กันแปง ห้องแหมห้องกันแหมห้อง
คนละห้องอยู่ได้ก็อันพ่อ
เป็นอย่างอยู่นี่อีเนี่ยคนเดียวก็มีให้หันอีเนี่ย เป็นเรื่องผิดกันมันก็ธรรมดาเนาะพ่อเมีย
ลงละเอาปอเนาะตกลงละ เป็นหน้าที่
มีปัญหาแล้ว
ผู้ใหญ่ละ
โอ้โห
เขาก็อาศัยวางเปิงผู้ใหญ่เนาะด้วย
ลมมันดีเรามา
เขียว
คือเจ้าของบ้านป้าดาเนี่ยคือป้าดาหับขึ้นมาอยู่เอาเหมือนแบบเขาจะเอาขึ้นขึ้นขึ้นแล้วเนี่ยคืออะไรเขาจะมาแฮะเนี่ย
อยู่นั่นไป
ประมาณนั้น
ถ้าเป็นไรก็จะมา
แต่ว่าอยู่ตรงนี้ตัว
เอามาแล้วเนาะเออจะไป
ยอพี่โทรกัน
อ่าโอเค ได้เลย
การตอบแทนได้รับการช่วยเหลือทั้งส่วนหนึ่งก็คือเงินนั่นแหละนะครับมันสามารถเอาไปใช้ได้ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือ การที่เราได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ เนาะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะมีอะไรจะพูดกับเจ้าของยกมืออ่ายกมือไหว้ด้วย
พูดเลยไหม ก็ขอบคุณป้าออยที่ให้งานทำค่ะ เพราะว่าถ้าไม่มีป้าออยก็ไม่รู้ว่าจะไปหาเงินหาช่องไหน ค่ะ แล้วก็ ช่วงที่ออกไปก็รู้สึกเกรงใจป้าออยเพราะว่าหนูลาบ่อยด้วย แล้วก็เกรงใจพี่ๆเขาด้วย
อืม
ค่ะ
โอเคขอบคุณฮะขอบคุณขอบคุณมากครับอ่าอ่า
ขอบคุณค่ะ
อันนี้
เป็นโรงเรียนพวกเรานี่ มันจะมีเฉพาะในเฉพาะที่อยู่ในโรงเรียนค่ะว่าเฉพาะเฉพาะอะไร แต่กรณีได้คือว่า